สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาอธิบายในส่วนของงานระบบไฟฟ้ากันนะครับ มาเริ่มกันที่ในส่วนขั้นตอนแรกนะครับหนึ่งนะครับก็คืองานเดินสายไฟนะครับโดยที่งานเดินสายไฟเนี่ยเราจะเริ่มกันในส่วนของภายนอกอาคารนะครับ โดยที่เริ่มจากบริเวณของเสาไฟฟ้าที่ติดตั้งบริเวณริมถนนนะครับ โดยที่เสาไฟฟ้าเนี่ยจะมีส่วนประกอบหลักๆ ก็คือ 2 อย่างครับหนึ่งก็คือส่วนของหม้อแปลงไฟฟ้านะครับ และส่วนของมิเตอร์ไฟฟ้า ซึ่งส่วนของมิเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยจะบ่งบอกถึงค่าไฟฟ้าที่เราใช้ในแต่ละเดือนนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของการเดินไฟฟ้าเข้าสู่ตัวอาคารนะครับ จะเริ่มจากตัวของหม้อแปลงครับที่จะมีสายไฟ 2 เส้นนะครับ โดยที่สายไฟ 2 เส้นเนี่ยจะเข้าสู่ในส่วนของตู้คอน sumer โดยที่ตู้คอน sumer เนี่ยครับจะมีระบบไฟอยู่ 2 แบบนะครับ ก็คือระบบไฟแบบ 1 เฟสกับแบบ 3 เฟสนะครับ โดยที่ตัวบ้านของเราครับใช้เป็นแบบ 3 เฟสนะครับ โดยที่ส่วนประกอบของตู้ consumer unit เนี่ยจะประกอบไปด้วยนะครับ ก็คือเมนบอร์ดเบรกเกอร์นะครับจะมี 2 ขั้วนะครับ แล้วก็เมนบอร์ด เบรกเกอร์ย่อยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ busbar นะครับที่เป็นส่วนที่ใช้สำหรับตัดไฟฟ้านะครับ แล้วก็เป็นเบรกเกอร์ย่อยเนี่ยจะมีขั้วทั้งหมดนะครับประมาณ 4-16 ครับที่นิยมใช้กันในบ้านนะครับ สายไฟครับที่เดินต่อจากตู้คอน sumer เนี่ยก็จะกระจายไปยังส่วนของปลั๊กครับ และส่วนของปลั๊กเนี่ยก็จะกระจายไปยังส่วนของเครื่องใช้ไฟฟ้าอีกทีนะครับ โดยจะเห็นจากตัวอย่างนะครับก็คือในงานของพื้นด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นส่วนของพื้นที่ของห้องรับแขกนะครับและห้องครัวนะครับโดยที่ด้านล่างเนี่ยจะมีส่วนของปลั๊กนะครับบริเวณที่เป็นส่วนของโคมไฟครับแล้วก็ส่วนของ ระบบแสงสว่างด้านบนนะครับ ก็คือเป็นส่วนของไฟดาวไลท์นะครับ ที่จะเห็นว่ามีการเดินไฟด้านบนนะครับ
สายไฟในบ้านนะคะ ก็จะมี 2 สายด้วยกันก็คือสายไฟแบบ collar light แล้วก็สายไฟแบบ neutral light นะคะ ซึ่งสายไฟแบบ collar light เนี่ยก็จะเป็นสายไฟที่มีกระแสไฟฟ้าในตัว ส่วนสายไฟแบบ neutral light เนี่ยก็จะเป็นสายไฟที่ไม่มีกระแสไฟฟ้าในตัวค่ะ ซึ่งตัวอย่างสายไฟที่ใช้ภายในบ้านนะคะ ก็จะเป็นสายไฟ TSW นะคะ ซึ่งเป็นสายไฟแบบฉนวนเดี่ยว แต่ว่ามีการหุ้มสายไฟแบบชั้นเดียวค่ะ แล้วก็อีกสายไฟหนึ่งก็จะเป็นสายไฟ VAF นะคะ ก็จะเป็นการหุ้มฉนวนแบบ 2 ชั้น การเดินไฟภายนอกอาคารนะคะ จะเป็นการเดินไฟแบบอนุกรมค่ะ ส่วนการเดินไฟภายในอาคารเนี่ยจะเป็นแบบขนาน ซึ่ง การเดินไฟภายในอาคารเนี่ยก็จะมี 2 แบบนะคะ ก็คือการเดินแบบท่อกับการเดินแบบกิ๊บค่ะ ซึ่งหลอดไฟภายในบ้านนะคะ ก็จะเป็นหลอดไฟดาวไลท์ค่ะ ส่วนภายนอกอาคารเนี่ยจะเป็นหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์ค่ะเป็นในตัวของระเบียงแล้วก็ตัวของซักล้างนะคะ
ค่ะ มาต่อในระบบแอร์นะคะ ระบบแอร์ของเราเนี่ยจะเป็นระบบแอร์แบบแยกส่วนหรือว่า Split Type ค่ะ ใช้ในการติดตั้งบ้านพักอาศัยนะคะ ซึ่ง โดยการติดตั้งของระบบแอร์เนี่ยคือเราจะต้อง ดูตำแหน่งของ condensing unit นะคะ หรือว่า CDU ค่ะ ก็คือ 1 นะคะ บริเวณของที่ตั้งเนี่ยจะต้องมี ผนังที่แข็งแรงนะคะ สามารถรับแรงสั่นสะเทือนจากการทำงานของแอร์ได้ค่ะ ส่วนข้อ 2 นะคะ ในกรณีของ Deconsing เนี่ยก็คือต้องวางบนพื้นนะคะ เหมือนที่เห็นตามรูปค่ะ ต้องวางตามพื้นนะคะ เพื่อรองรับฐานของแอร์ได้ค่ะ 3 นะคะ การติดตั้งการถ่ายอากาศของแอร์เนี่ยจะต้องทำงานอย่างสะดวกแล้วก็ ห่างจากมุมอับนะคะ ค่ะ ข้อ 4 นะคะ ที่ติดตั้งควรจะมีท่อระบายน้ำนะคะ เพื่อ ไม่ให้น้ำท่วมถึงค่ะ แล้วก็ข้อ 5 นะคะ การวาง condensing unit เนี่ยก็คือควรมีลูกยางค่ะ เพื่อลด การสั่นสะเทือนจากการทำงานของเครื่องนะคะ ข้อ 6 ค่ะ ควรวาง CPU นะคะ ให้ห่างจากพื้นที่ใช้สอยทั่วไป เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาเรื่องเสียงรบกวนนะคะ ข้อ 7 นะคะ ก็คืออย่าวางเครื่อง condensing unit นะคะ ให้อยู่ชิดผนังมากเกินไปค่ะ เพราะว่าจะทำให้มันนะคะระบายความร้อนได้ยากค่ะ ส่วนข้อ 8 นะคะ ก็คือเราเนี่ยควรหลีกเลี่ยงจากสภาพอากาศแวดล้อมที่ไม่ดีนะคะ ก็คืออย่างเช่น สภาพแวดล้อมที่มันเป็นกรดแสงแดด ที่มีแสงแดดสูงนะคะ หรือว่ามีน้ำหยดค่ะ ข้อ 9 นะคะ ก็คือควรจะวางเครื่อง CDU เนี่ยให้สามารถเข้าไป ซ่อมแซมและบำรุงในภายหลังได้ค่ะ